จับตามองเทรนเนอร์ที่ยืนอยู่นะครับ เอาไม่ต้องดูว่าเขายิ้มหรือเขาทำอะไร เขาบอกว่าจะชวนน้องโลมากระโดดขึ้นมา เรามาดูสัดส่วนของน้องโลมา ฮ่าโอ้ big very big ใหญ่มาก อย่างนี้ต้อง burn ไขมันกันแล้วครับพี่น้องครับ หมายเลขหนึ่งในการวิ่งแข่ง ได้แก่ ผู้ซ้อนอวบอันอึม และผู้เข้าแข่งขันคนที่สอง หมายเลขสองนั่นก็คือ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย น้องสิงห์สมุทรน้อยหุ่นเรียว เข้าที่ระวังพร้อมแล้วเราไปค่ะ Who is the winner? The winner! Oh, wow. ผู้ชนะก็คือคนที่ตัดหน้านั่นเอง สิงห์สมุทรน้อย ลาวันนี้อากาศใช้ได้ ไม่ร้อนจนเกินไป เมื่อเช้าจันทบุรีฝนตก ขณะนี้อุณหภูมิ 29 องศาเท่านั้น เย้ พวกเราสบายดี แต่ถ้าท่านใดยังคงร้อนอยู่ อย่าลืมดับร้อนด้วยเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ และอย่าไปยืนตากแดดนะ โอ ลาลาลา อาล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 าโอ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 อาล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 า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ปรบมือให้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับ ประเทศไทยเราอะสยามเมืองยิ้ม พี่เขาสอนว่าเจอหน้ากันนะให้ยิ้มให้กัน ผมเป็นโลมาไทย ผมจะขึ้นมายิ้ม น้องน้องนกก็เป็นโลมาไทย น้องนกเป็นโลมาสายพันธุ์หัวบาตร น้องนกจะเป็นโลมาที่จะขึ้นมายิ้ม ยิ้มอุ้ยคนนี้ขึ้นไม่ไหว 11 ปีที่รอดห่วงอะเออคนนี้ชื่อเอ หล่อมะ ผมหล่อมะ น้องคนนี้สวยไหมคะ หนูยิ้มอ่ะอ่ะยิ้มดิลูก ใส่หมวกสีแดงแจ๊บแล้วก็ยิ้มฉวย หอมทีลูกหอมที หอมเอาไว้หอมที เออ เอออุ้ยเอกหอมทีนึง เออ เราไปต่อที่เรื่องของ